รายการทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่างของใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน อุปกรณ์เครื่องเขียน และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่ารับประกันราคาถูกเสมอ และอย่าแปลกใจถ้าเราถูกกว่า ว้าว พบกับกิจกรรมเปิดตัวสาขาสุดพิเศษได้ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 1 ตุลาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 3 ตุลาคมนี้ ที่ MR. DIY สาขาตลาดแม่กึ๊ดเพียงซื้อสินค้าครบ 300 บาท รับฟรีข้าวสาร 2 กิโลกรัมพิเศษเมื่อซื้อสินค้าครบ 400 บาท รับฟรีข้าวสาร 2 กิโลกรัม ตามติดกับ MR. DIY เก๋เท่ไม่ซ้ำใครพร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมพิธีเปิดสาขา 20 สาขา ที่ MR. DIY สาขาตลาดแม่กึ๊ดอย่าลืม มาร่วมฉลองพิธีเปิดสาขา MR. DIY สาขาตลาดแม่กึ๊ดในวันศุกร์ที่ 1 ตุลาคม ถึงวันอาทิตย์ที่